มาแล้วค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสอง สองห้าหกเจ็ด ขบวนธรรมดาที่ สองแปดสี่ จากจุดเสม็ด เสียงหวีดปี๊ดปี๊ดมาเลย อันสตอมแน่นอน มาดูใกล้ๆว่าจะเป็นหมายเลขอะไร รอดมาแล้วค่ะ ผ่านสะพานดำไปแล้ว เข้าชุมชนหลังโบเบ้ ไม่รู้ควรอะไร ผู้คนในชุมชนก็ยังใช้ชีวิตปกติ ถ้าเข้าไปด้านในก็จะมีซอยเล็กซอยน้อย ในย่านโบเบ้ ตรงนี้เป็นด้านหลังโบเบ้ค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีขายของอยู่ แต่ว่าจะเป็นช่วงตอนกลางวัน เลิกงานแล้วก็มาไม่ทัน ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นชุมชนเช่นกัน ตรงนี้เรียกว่าวัดบรมค่ะ ที่มองเห็นไกลๆก็จะเป็นตึกใบหยก ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงยี่สิบห้านาที มารอขบวนธรรมดาที่ สามหนึ่งสาม กรุงเทพบ้านภาชี กำลังจะออกจากสถานีกรุงเทพ เสียงหวีดลั่นมาเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ขบวนธรรมดาที่ สามหนึ่งสาม กำลังจะผ่านชุมชนด้านหลังตลาดโบเบ้ ตั้งกล้องรอสักพัก ตอนนี้มาแล้วค่ะ มาเลนนี้ด้วย เป็นอันสตอมแน่นอน จุดนี้ Unseen Thailand อันสตอม สี่สามศูนย์แปด แยกยมราชค่ะ ตอนนี้ขบวนธรรมดาที่ สามแปดสาม กรุงเทพฉะเชิงเทรา กำลังจะไต่รางขึ้นมา สัญญาณให้ไม้กั้นลง สามแปดสามค่ะ แยกยมราช ไปแล้วอย่างสวยงาม โค้งสวยๆ ไม้กั้นขึ้น วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ